โยมาอยู่กันในเกม FIFA Online สี่ กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ จะมาแบบแนะนำกองกลางนะการกองกลางตัวรุกนะครับ สายยิงไกลแบบว่า ยิงไกลโหดๆเลยอะ กองกลางตัวรุกนะครับ หรือว่าตำแหน่งที่เรียกกันว่า ซี เอ เอ็ม นั่นแหละเออกองกลางตัวรุกนะครับผมก็คือผมจะมาแนะนำนะครับ วันนี้สามตัวเป็นสายที่ยิงเป็นนักเตะที่ยิงไกลแบบ เป็นสายยิงไกลโดยเฉพาะเลยอะยิงไกลโหดๆเลยนะครับผม คือแบบโอ้โหยิง meta ยิงเป็นเข้าเอาง่ายๆนะครับผมตัว meta ที่คนเล่นกันนะคนเล่นกันเยอะนะครับผมโอเค ก็คือยิงไกลโหดๆอย่างเงี้ย นี่นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างแบ็คแฮมก็ได้นะครับแบ็คแฮมก็ยิงไกลโหดนะครับแต่มันไม่ใช่กองกลาง ไม่ใช่กองกลางตัวรุกนะ แต่เอามาเล่นได้เอามาเล่นกลางรุกได้นะครับแต่ผมจะไปแนะนำแบบกลางตัวรุกเลยอะ แบบเอาให้มันสมกับตำแหน่งอะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีใครบ้างสามตัวนะครับผมโอเคเข้ามาในตลาดเหมือนเดิม ศูนย์รวมทุกอย่างอยู่ในตลาดหมดแล้ว โอเคครับผมตัวแรกนะครับก็จะเป็นใครไปไม่ได้ ก็คือ เควินนะครับผมเดอะบรอยนั่นเอง พิมพ์ไปเลยเควินเดอะบรอยนี่นะครับผม เควินเดอะบรอยนะครับผมก็คือเป็นนักเตะที่เล่นได้ทั้งกลางรุกนะครับผมกลางรุกแล้วก็ กองกลางแบบปกตินะกลางแบบทั้งรุกทั้งรับได้อะมันจะเล่นแบบกลางแบบ อันนี้กลางรุก ซี เอ เอ็ม นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นกลางได้ทั้งรุกทั้งรับโอเคเอาง่ายๆนะครับผมเดอะบรอยก็คือเล่นเป็นกลางรุกได้เอาง่ายๆเลยครับผม เล่นเป็นกลางรุกเลยอ่ะตำแหน่งของเขาอะนะครับผม เออเควินเดอะบรอยนะครับเป็นปีที่ เป็นนักเตะที่คือแบบครบเครื่องที่สุดแล้วนะครับผมในด้านในด้านของกองกลางนะบอกไว้ก่อนเป็นนักเตะที่ครบเครื่องที่สุดในด้านของกองกลางนะครับเพราะว่า เขาทำอะไรแบบสร้างสรรค์โอกาสหรือว่าทำอะไรต่างๆคือได้ดีมากอะ เออนักเตะกองกลางชาวเบลเยียมนะครับคนนี้ก็ เป็นนักเตะที่ยิงไกลดีที่สุดคนหนึ่งในเกมนะ ยิงไกลดีที่สุดแล้วก็โกง โกงเหมือนกันนะครับผม โอเคปีไหนบ้างที่ควรจะเล่นนะครับผมก็ผมแนะนำนะครับปีที่ควรจะเล่นก็คือเหมือนเดิมตั้งแต่ปี แอล เอส ขึ้นมานะครับเล่นได้หมดเลย ใน แอล เอส เนี่ยบวกแปดนี่คนก็ยังคนยังเล่นอยู่ใน แอล เอส เนี่ยก็คือ ปี แอล เอส ผมเคยเล่นนะบวกแปดยิงไกลโคตรโหดเลย ยิงไกลดีมากครับผมเดี๋ยวมาดู แอล เอส บวกแปดแล้วกันดูค่า stat อันนี้ตอน full team นะครับ ก็คือ เดอะบอย ทุกปีนะครับมันจะเป็นสองเท้าแล้วก็รูปร่างแบบปกติพิเศษนะครับผมก็คืออันนี้ทีเด็ดของมันนะครับเออ แล้วก็มันจะมีนิสัยก็เป็นแบบพวก แบบ Early Cross ก็คือโยนบอลด้านข้างส่งไกลแม่นยำเนี่ยทีเด็ดของมันก็อยู่ตรงนี้นะครับผม Long Shot Taker เนี่ยก็คือยิงไกลได้ดีเห็นปะ คือมันยิงไกลดีนะครับยิงไกลดีบางตัวมียิงไกลดีแต่ยิงไกลไม่ดีก็มีแต่ไม่ใช่ The Boy นะครับ The Boy ดูตรงนี้นะครับพลังการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เห็นปะยิงไกลแล้วยี่สิบสองนะครับเราต้องดูสองอย่างนี้นะ ก็คือมันสัมพันธ์กันนะ ก็คือแสดงว่ามันยิงไกลโหจบสกอร์นี่ไม่เกี่ยวนะครับจบสกอร์นี่คือ เอาไว้แบบของพวกกองหน้านะครับกองหน้าตัวเป้าอะไรเงี้ยแหละเออจบสกอร์ไม่เกี่ยวนะก็คือเราถ้าเราอยากได้นักเตะยิงไกลเรามาดูสามสิ่งนี้ก็พอครับผม ต้องมีแบบ long shot taker นะครับก็คือยิงไกลได้ดีมันก็เป็น เอ ไอ ของเกมนะครับ <coughs> แล้วก็ต้องมีแบบพลังการยิงกับยิงไกลเกินหนึ่งร้อยยี่สิบอะนะครับผมก็คือยิงไกลดีละเอ่อตั้งแต่ปี แอล เอส ขึ้นไปนะครับเล่นปีไหนก็ได้ เอาเอาจะเอามาเล่นเป็น หน้าแบบไม่ใช่เด็จะเอามาเล่นเป็นกลางตัวรุกหรือว่ากลางแบบกลางธรรมดาก็ได้ นะครับผมกองกลางแบบทั้งรุกทั้งรับอะเออหรือว่าจะเล่นแบบกลางรุกล้วนๆเลยก็ดีนะครับผม โอเคแต่ถ้าอยากเล่นแบบกลางธรรมดาผมแนะนำปีที่มันมีแบบ ซี เอ็ม มากกว่าไม่งั้นปีอื่นพลังมันจะลดนะครับผม เห็นป่ะปีนี้มันเหมาะกับเล่นกลางรุกมากกว่า นี่นะครับถ้าเรามาเล่นกลางรับพลังมันก็จะลดไปหนึ่ง โอเคแต่ถ้าเอาแนะนำตัวไหนดีแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมแนะนำงบไม่เกินหมื่นล้านนะไม่เกินหมื่นล้าน เอาไม่เกินห้าพันล้านก่อนดีกว่าไม่เกินห้าพันล้านเอาปีไหนดีนะครับ โอเคมันจะมีให้เลือกตามนี้ไม่เกินห้าพันล้านนะครับผม นี่นะเควินเดอะบรอยปีนี้นะครับบวกหก สี่พันแปดนะครับผมหรือว่าปียี่สิบบวกหก ก็สี่พันเหมือนกันสี่พันนิดๆเหมือนกัน แล้วก็ อี บี เอส อันนี้เกินห้าพันล้านแล้วผมไม่นับเอ้ยก็ถือว่าไม่เกินห้าพันล้านแล้วกันนะก็นับไปด้วยแล้วกัน ปีนี้ปีนี้เกินเราไม่นับ โอเคสามปีนี้นะครับปีนี้ด้วยปะเออสี่ปีแล้วกันสี่ปีนี้เอาปีไหนดีไม่เกินห้าพันล้านนะครับผม ถ้า ถ้าคุณอยากเล่นแบบตำแหน่งตัวรุกแล้วเน้นๆเลยฮะรุกแบบโดนๆเลยผมแนะนำ ปีนี้ละกันปี อี บี เอส นะครับไม่เกินห้าพันล้านผมแนะนำให้ปีนี้ เก่งที่สุดนะครับผม ไม่เกินห้าพันล้านนะแล้วก็รองลงมาเป็นปี เป็นปีแบบ อี บี เอส เอ้ยไม่ใช่ อี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็ พี เอ็ม ซี บวกหก แล้วก็กากสุดก็คือ ยี่สิบ ยู บวกหกนะครับผมกากสุดในงบไม่เกินห้าพันล้านนะ โอเคแต่ถ้างบไม่เกินหมื่นล้านเอาตัวไหนดี งบไม่เกินหมื่นล้านนะครับผมก็แนะนำเป็น เควินเดอะบอยปีนี้นะครับ แอล เอส บวกแปดนะครับผมก็ ก็เล่นดีแล้วนะ แอล เอส บวกแปดนะครับ เอฟ พี น้อยด้วยเห็นปะ ปีนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับถ้ามาวัดกันผมแนะนำปีนี้ดีกว่าคุ้มราคากว่า ปีนี้แบบประมาณ สองหมื่น ล้านนะโอเคแต่ถามว่ามันเก่งกว่าไหมมันก็ ก็เก่งกว่าแต่เก่งกว่าไม่เยอะอะไรมากมายปะ ปีนี้มันจะมีแบบเด่นเรื่องจบสกอร์แล้วก็ยิงไกลมาดีกว่านิดนึง นะครับผมแต่เก่งไม่ได้เก่งคือเดอะบอยมันเป็นนักเตะที่เล่นปีไหนก็เก่งอยู่แล้วอะเอาง่ายๆไม่เกินหมื่นล้านผมแนะนำปีนี้นะครับเพราะว่าปีนี้มัน มันเกือบสองหมื่นล้านนะสองหมื่นล้านด้วยซ้ำ เออ แล้วปีนี้เป็นไงเนี่ยนั่นปีนี้ถ้าสองปีนี้วัดกันนะครับผมให้ปีนี้ดีกว่าปี แอล เอส อะ เออเห็นปะเนี่ยผมสองปีนี้ อันนี้สำหรับคนจะเล่นบวกแปดนะหรือว่าจะเล่นบวกห้านะครับบวกห้ามันก็มีไม่เกินหมื่นล้านอยู่ด้วย ก็คือก็เป็นปีนี้แหละไม่เกินหมื่นล้าน แต่ผมว่าถ้าเล่นปีนี้บวกห้านะ ไปเล่นปีนี้บวกแปดน่าจะดีกว่าครับผม โอเค เพราะว่าปีนี้มันเกินไงเห็นปะมันหมื่นห้าละ โอเค ไม่เกิน ไม่เกินเท่าไหร่อ่ะ ไม่เกินห้าหมื่นล้านแล้วกัน โอเค ไม่เกินห้าหมื่นล้านเอาปีไหนดี ไม่เกินห้าหมื่นล้านนะครับผม มันจะมีปีหนึ่งสองสามสี่ นี่นะครับสี่ปีนี้นะ ปีนี้หมื่นหมื่นเก้า อันนี้หมื่นห้า อันนี้สามหมื่น ไม่เกินสองหมื่นนะผมแนะนำ ไม่เกินสองหมื่นสองปีนี้นะ ผมแนะนำ บี ที บี โหดกว่าสำหรับผมนะ ที่ผมเคยลองมานะ บี ที บี รู้สึกครบเครื่องมากกว่านะครับ โอเค แต่ถ้ามันอันนี้ต้องเล่นกลางรุกนะ บี ที บี รู้สึกครบเครื่องมากกว่า สองปีนี้นะถ้าวัดกัน บี ที บี ดีกว่า แล้วสองปีนี้ปีไหนดี สองปีนี้นะครับผมแนะนำ สำหรับผมผมว่าปีปีนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่ามัน เอ ไอ ตัวใหม่ล่าสุดไง นี่นะครับ เอ ไอ ตัวใหม่ล่าสุด ราคาก็พอๆกัน อันนี้สามหมื่นอันนี้สามหมื่นเจ็ดอันนี้ถูกกว่าด้วย เดี๋ยวเรามาวัดกันดู ผมว่าปีนี้น่าเล่นกว่า เพราะว่า เอ ไอ มันตัวใหม่ไง เดี๋ยวมาลองวัดกันดูครับผม โอเคก็ต่างกันไม่เยอะ เห็นปะ ต่างกันไม่เยอะอะไรมากมายครับผม ก็ถ้าเลือกผมเลือกปีนี้ดีกว่า แล้วก็ไม่เกินห้าหมื่นล้าน ก็มีปีเดียวแหละ ปีนี้มันห้าหมื่นกว่าล้าน โอเค แต่ถ้ามีงบจริงๆ ก็คือสองปีนี้เอาปีไหนดี ผมแนะนำเป็น ถ้าเอาไปเล่นยิงไกลนะครับ ก็คือตรงจุดประสงค์ที่ผมบอกอ่ะ ก็แนะนำเป็น ยี่สิบสอง ที เอส ยี่สิบสอง ที เอส คือยิงไกลโหดกว่านะครับ นี่ปะพลังการยิงยิงไกลเนี่ยโหดกว่า ยิงไกลโหดกว่า พลังการยิงเท่ากันนะครับผม The Boy โอเค ไอ้เหี้ยพูด The Boy ตัวเดียวก็คือจะแปดนาทีละ ก็คือเอาง่ายๆถ้าเอาไปยิงไกลอ่ะสองปีนี้นะครับ ราคาพอๆกัน อ่า ปียี่สิบสอง ที เอส ยิงไกลโหดกว่านะครับผม โอเค ตัวที่สองไปกันไวๆเลย ริคาโด กาก้าผมพิมพ์ไปเลย นี่นะครับผมกองกลางตัวรุกเหมือนกันชาวบราซิล นะครับผมเล่นให้ทั้งทีมแบบมิลานมาดริดแล้วก็อะไรต่างๆมากมายนี่นะครับ มิลานมาดริดแล้วก็ เซาเปาโลอะไรพวกนั้นแหละเซาเปาโลก็คือลีกใน บราซิลนะครับ โอเค กาก้านะครับผมเดี๋ยวมาดูพลังการยิงก่อนละกัน นี่นะครับ กาก้าริคาโดกาก้า มันมันไม่ค่อยมียิงไกลแต่มันยิงไกลโหดนะครับริคาโดกาก้าเนี่ย ก็คือเดี๋ยวมาดูตอนบอกแปดแล้วกันเอาง่ายๆพลังการยิงร้อยสิบหกนะครับผมยิงไกล เอ่อ เดี๋ยวหายิงไกลก่อน ยิงไกลอยู่ไหนวะ นี่ไง อืมนี่จบสกอร์ร้อยสิบสามอันนี้เป็นปีกากสุดนะครับ ยิงไกลร้อยสิบสี่ปีนี้นะครับผมก็อันนี้ stat บวกห้าราคาพันหกร้อยล้านนะครับผมริคาโดกาก้า แต่ถ้ามีงบจริงๆเนี่ยผมแนะนำเอาปีนี้ดีกว่าสองปีนี้ปีไหนก็ได้นะครับผมก็คือมันจะยิงไกลโหดกว่า บางปีปีนี้มันมียิงไกลเห็นป่ะมี long shot นะครับผม แต่ถ้าคุณจะเอาไปยิงไกลแบบจริงๆเลยนะ แบบตรงจุดประสงค์เลยผมแนะนำปีนี้ดีกว่า นี่ครับผมปี Real Madrid Ambassador นะครับ มันจะมียิงไกลเป็น long shot taker แล้วก็มาดูตรงนี้ครับผม นี่เห็นปะยิงไกลร้อยยี่สิบห้าครับผม โคตรโหด ยิงไกลร้อยยี่สิบห้าพลังการยิงร้อยยี่สิบสามคือโหดกว่าเดอะบอยอีกนะ ยิงไกลอ่ะเออแต่ถ้าไปวัดกันจริงๆอ่ะก็พอๆสูสีกันเลย แต่ถ้าเรื่องความคมผมแนะนำริคาโดกาก้าดีกว่า มันได้มันได้หลายเรื่องนะครับ ได้แบบเรื่องความไวเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย แต่กาก้ามันได้แค่เท้าขวานะครับ แต่เท้าซ้ายนี่คือ สี่จุดห้า เท้าซ้าย สี่จุดห้า ผมแนะนำเลย ไม่ถึงกับสี่นะ เท้าซ้ายคือเท้าซ้ายมันค่อนข้างดีอยู่ เป็นปกติพิเศษเหมือนกันครับผม โอเค แล้วแต่คนชอบเอาเอาสองตัวนี้ตัวไหนก็ได้ แต่ผมชอบกาก้ามากกว่า ผมว่ากาก้าโหดกว่า สำหรับผมนะ อันนี้ก็คือหมายถึงเรื่องการยิงไกลเอามา เอามาเล่นกลางรุกโดยเฉพาะเลยนะครับผม แต่เดอะบอยมาเล่นกลางรับได้นะ กาก้าเล่นกลางรับไม่ได้ โอเค ก็คือไม่ใช่กลางรับอีกกองกลางแบบปกติอะเออ นี่นะครับ ปีนี้มี long shot ปะ ปีนี้ก็มีนะครับผม โอเค ไอคอนก็น่าจะมีแหละ นี่นะครับ ไอคอนไม่มีว่ะ ก็คือถ้างบไม่เกินสามหมื่นล้านก็มีปีเดียวแหละปีนี้ดีกว่าครับผม นี่นะ เอฟ พี ต่างกันหนึ่งนะ ปีนี้นะครับ ราคาประมาณ หมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองครับ ปีนี้สองหมื่นห้า ผมว่าจะซื้ออยู่เหมือนกันนะปีนี้ เก็บตังค์ซื้ออยู่ ชอบปีนี้ด้วยนะครับผม แต่ก็มันจะมีอีกปีนึงเนี่ย ปีนี้ โหดเหมือนกันนะครับ มันมี long shot เหมือนกันเห็นปะยิงไกลได้ดี ปั่นโค้งก็คือโหดเหมือนกัน ดูความเร็ว speed ต้นดิ น่าเล่นมาก ริคาโดกาก้าครับผม ตัวที่สองของเรา ถ้ามีงบแบบหนักๆก็คือปีนี้แหละ ไอคอนจบๆครับผม ถึงไม่มี long shot นะ แต่มันยิงไกลโหดอยู่ดีครับผม มาดูพลังการยิงเนี่ย พลังการยิงร้อยยี่สิบห้า อ่า แล้วก็ยิงไกลร้อยยี่สิบสามเห็นปะ พลังการยิงมันก็โหดอยู่ดี นะครับผม โอเค ถ้างบน้อย งบไม่เกิน สองพัน ล้านก็ปีนี้ละกัน ไม่เกิน สองพัน นะ ถ้างบไม่เกิน หมื่นห้าพัน ก็เอาปีนี้ งบไม่เกิน สามหมื่น เอาปีนี้ครับผม แต่ถ้างบ ห้าหมื่น ขึ้นไปก็มาเอาปีนี้เลย ถ้ารวยมากๆก็คือแสนกว่าก็จบๆไอคอน มา ตัวที่สามเป็นใครไปไม่ได้หรอกไอสัตว์ บัลลักครับผม มิเชลบัลลักเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่โกงจริงคนคงไม่เล่นนะครับผม มิเชลบัลลัก ก็คือ เหมือนเดิมครับผม ปีที่ผมแนะนำก็คือตั้งแต่ แอล เอส ขึ้นไปเลย ไปเร็วๆเลยนะ ราคาบัลลักมันค่อนข้างจะแพงกว่านักเตะตัวอื่นแบบ แบบผิดปกตินะครับ เพราะว่ามิเชลบัลลักคือมันเป็นนักเตะ meta ที่คนเล่นกันเยอะ ราคามันก็เลยแพงแบบ แพงกว่าปกติอะเอาง่ายๆนะครับผม โอเค นี่นะ บัลลักนะมันจะแพงเห็นปะ ราคามันจะเวอร์เวอร์อะ แต่ก็ไม่ได้เวอร์อะไรมากมาย ก็คือแต่มันก็แพงอะนะครับผม เห็นปะ อันนี้ถ้าถ้ามีงบเกิน สี่หมื่น ล้าน ผมแนะนำบัลลักแล้วกัน สี่หมื่น ล้านเนี่ย จัดบัลลัก แอล เอส บวกแปดแล้วกัน ผมว่านะ ถ้างบน้อยๆครับผม งบไม่เกินหมื่นล้าน เอาไงดี ไม่เกินหมื่นล้านนะครับผมแนะนำเนี่ย มันจะมีปีให้เลือกอยู่เห็นปะ ปีนี้ก็ไม่เกินหมื่นล้านนะ เอาเป็นปีไหนดีนะ ไม่เกินหมื่นล้าน มันจะมีปีนี้ เก้าพัน ปีนี้ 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 ปีนี้เกิน แล้วก็ปีนี้ นี่นะครับ สามปี สี่ปีเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าปีนี้ผมแนะนำเป็น บี ที บี นะครับ บี ที บี ดีที่สุดแล้วนะครับผม ในห้าปีนี้ไม่เกินหมื่นล้านนะ มันจะมีแบบเนี้ย long shot เห็นปะ long shot taker อันนี้ยิงไกล ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ยิงไกลเป็นตัวที่ยิงไกลโหดโหดโหดสุดๆละ บัลลักนะครับผม พลังการยิง ร้อยยี่สิบห้า คือไม่ต้องถามแล้ว เออ เอ็ม ซี เล่นได้ไหม เล่นได้แน่นอนนะครับผม แต่แต่ถ้าจะเอาแบบให้สุดจริงๆก็งบไม่เกินหมื่นล้านผมแนะนำปีนี้ดีกว่า แต่ถ้าไม่เกิน ห้าพัน ล้านก็คือมาเอาปีนี้แล้วกัน นี่ครับผม โอเค L พี แอล เอ็น นี่ก็คือ สองหมื่นห้าพัน ถามว่าแพงไหม ไม่ ไม่แพงเท่าไหร่นะ เออ ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ครับผม ก็เล่นได้อยู่ ถ้ามีงบก็มาจัดเพิ่ม จัดกันไปตามงบอ่ะ เออ ง่ายๆครับผม เนี่ยถ้างบสุดๆก็จัดไอคอนไปเลยจบๆ แต่ปีนี้กับไอคอน stat เท่ากันเลยนะ วัดกันเป็นไงวะ ปีนี้ถูกกว่าเยอะด้วย ลองวัดกันดูดิ เล่นเป็นกลางรุกแล้วกัน ปีนี้เร็วกว่าคล่องตัวดีกว่า โอ้ปีนี้ยิงไกลแบบร้อยสามสิบเอ็ดเลยอ่ะ โอ้โหโหดเกิน วัดกับปีนี้ดิ มา ปีนี้ยิงไกลเท่าไหร่นะ ไม่ทันได้ดูเมื่อกี้ ยิงไกลแล้วโอ้โห ถ้า ถ้าเอาไปยิงไกลจริงๆก็ต้องแนะนำเป็นปีไอคอนแล้วแหละ ผมว่า แต่ถ้างบไม่พอจริงๆก็จัดปีนี้ก็ได้ ผมว่าไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะหรอก ยิงไกลห่างกันไม่เยอะนะครับผม แล้วก็นักเตะตัวเดียวกัน มิเชลบัลลักยิงไกลโหดอยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้ละกันสามนักเตะสายยิงไกลนะครับผม กองกลางตัวรุกสายยิงไกลที่ยิงไกลโคตรโหด ยิงยังไงก็เข้าครับผม ยิงขวาก็เข้า ยิงซ้ายก็ไม่เหลือ ยิงปั่นก็ไม่ต้องถามครับผม โอเค นี่นะครับ มิเชลบัลลัก นักเตะสายยิงไกล ตัวที่สามของเราก็จบไปแล้ว โอเค ประมาณนี้ละกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มิเชลบัลลักนะ ลองไปเล่นดู สามตัวนี่ผมให้ตัวไหนโหดสุดนะครับผม ถ้าเรียงลำดับนะ ผมให้มาเป็นสายยิงไกล อันนี้บอกสายยิงไกลนะครับ ยิงไกลสำหรับผมนะ ผมว่ายิงไกลบัลลักอะโหดที่สุด ลองลงมาเป็นกาก้าแล้วก็เดอะบอยนะครับผมบัลลักอันดับหนึ่ง แล้วก็กาก้าอันดับสองเดอะบอยอันดับสาม เออ แค่นี้แหละ เรียง หมายถึงอันนี้วัดแค่เรื่องความยิงไกลนะ เออ เรื่องอื่นๆก็ไปดูตาม stat ตามความเหมาะสมในการเล่นเอาดูแล้วกันนะครับผม โอเค อยากได้ความไวพลิ้วๆก็กาก้า อยากได้สร้างโอกาสให้เพื่อนดีๆก็ต้องเอาเป็นเดอะบรอยหรือว่าบัลลักก็ได้นะครับผม โอเค ประมาณนั้นแล้วกัน บัลลักมันไม่ มันส่งบอลไม่ค่อยดีนะ แต่มันมีแบบ playmaker สร้างโอกาสให้เพื่อนอ่ะ เออ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปละ ไปลองเลือกเล่นกันดู สามตัวโหดๆ จัดไป